อ่ะเธอบอกเลย
วันนี้เป็นวัน
โอ้ยอย่าเล่นผมเลยพี่เมย์
ขายตรง เธอบอกว่าวันนี้เป็นวัน ขายส่ง เธอบอกว่าวันนี้ไม่ม
ที่มึงเอาสองเพลงมารวมกันี
ดาวไลน์
โอ้โห พวกมึงทำแล้ว
เธอบอกว่าวันนี้อัพไลน์ ใช่ไหม เออ
แล้วยังร้องแบบมีร้องแน่จริงไง
เป็น เป็นแค่เพียงเครื่องกรองน้ำใช่ไหม ที่เธอขายออกไป ไหนว่าจะไม่หลอกใครไหน ว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะลด ลงหน่อย ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนลายยาสีฟันฉันไหน ลาที่ นิวที่ไล
ไอ้เหี้ยท่อนนี้คงจะจริงเลย
คงจะจริงเมื่อตังของฉันน้ำมันไปอยู่ที่ไหนหมด ไม่เคยคิดว่าเครื่องกรองน้ำมันจะอยู่ที่ฉัน
เล่นอัดเสียงด้วยนะโอ้โห
มึงพอได้มึงพอ เหี้ยมึงดูซึมเลย